ผมรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ความง่วงเริ่มจางลง แต่ก็ไม่หมดไปเสียทีเดียว ผมจึงเร่งความเร็วมากขึ้น และลองวิ่งซิกแซก วนรอบหินแต่ละก้อน ตอนแรกก็วิ่งวนรอบนอกก่อน จากนั้นก็วิ่งผ่าตรงกลางวง ไปทางซ้ายทีขวาที ระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนออกมาไกลๆ น่าจะเป็นเสียงของเจ้าสัน เฮ้ย ไอ้ทิม แกจะบะ เสียงคำว่าจะบะ เขาคงพูดว่าจะบ้าหรืออะไรประมาณนี้ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงฟ้าแลบดังแทรกขึ้นมา เสียงดังเหมือนสายฟ้าที่กำลังเดินทางแหวกอากาศ เพื่อจะผ่าลงมาใส่อะไรสักอย่าง มันดังเปลี้ยเปลี้ยแปลบแปลบอยู่ใกล้หูผมมาก ด้วยสัญชาตญาณ ผมจึงนั่งลงกับพื้น พร้อมกับเอามืออุดหู ปิดหูปิดตา และหยุดนิ่งรอฟังเสียงฟ้าผ่านั้น แล้วก็มีแต่ความเงียบ ผมรออยู่หลายวินาที ก็ยังไม่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าลงมาที่ตรงไหน ระหว่างนั้นผมก็คิดในใจขึ้นมาว่า ทำไมอยู่ดีๆถึงจะมีฟ้าผ่านะ ผมค่อยๆลืมตา พร้อมกับยืนขึ้น และกวาดสายตาไปรอบๆตัว และวินาทีนั้นเอง มันทำให้ผมต้องตกตะลึงต่อภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ผมสะบัดหัว พร้อมกับตบที่ใบหน้าเบาๆ สองสามที เพราะคิดว่าตัวเองคงจะตาลายจากความง่วง ภาพที่ผมเห็นตอนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด ยกเว้นก้อนหินใหญ่สี่ก้อนนี้ พื้นดินที่ผมเหยียบอยู่ ปกติจะมีเศษใบไม้ กิ่งไม้ และต้นวัชพืชขึ้นปกคลุมทั่วไป ตอนนี้มันกลับราบเรียบ สะอาดสะอ้าน ไม่เหลือแม้นกิ่งไม้สักกิ่ง มันเรียบเป็นลานโล่งเตียน ไกลออกไปเป็นรัศมีประมาณห้าสิบเมตร ถัดจากนั้นก็เป็นทิวไม้สูงใหญ่ที่เรียงรายเป็นแถวเป็นแนว มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตมโหฬารมาก ผมไม่สามารถประเมินได้ว่าต้นไม้พวกนี้มีอายุเท่าไหร่ เพราะผมยังไม่เคยเห็นต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ถ้าจะเทียบกับต้นไม้ที่ผมเคยเห็นที่ว่ากันว่ามีอายุ สองร้อยถึงสามร้อย ปี ต้นพวกนั้นก็ยังถือว่าเล็กกว่าหลายเท่าตัว และดูเหมือนมันจะได้รับการดูแล ตัดแต่งเป็นอย่างดี ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ราวกับเป็นสวนสาธารณะ ผมวิ่งออกมาจากกลุ่มของหินทั้งสี่ก้อนนั้นทันที แล้วหันกลับไปมองมันอีกครั้ง ภาพที่ผมเห็นตอนนี้เหมือนกับที่ผมเคยจินตนาการไว้เลยคือ มันน่าจะเป็นลานโล่ง เตียน จนทำให้สามารถเห็นรูปพรรณสันฐานของก้อนหินที่เกือบกลมนี้ ได้อย่างชัดเจน และเวลานี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะถูกนำมาจัดวางไว้อย่างจงใจ เพื่อเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นอนุสรณ์ของอะไรสักอย่างจริงๆ